การโยกค้าแข้งที่ซาอุของคริสเตียโนโรนัลโดอาจทำให้แมนยูได้กองหน้าคนใหม่พร้อมเผยชื่ออีก 2 เป้าหมายเดลี่เมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าคริสเตียโนโรนัลโดยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสที่เพิ่งเปิดตัวร่วมงานกับอัลนาเซอร์ทีมเงินหนาแห่งซาอุดีอาระเบียด้วยสัญญา 2 ปีครึ่งรับค่าจ้างสูงที่สุดในโลกปีละ 2 ล้านยูโร 74 ล้านบาทอาจช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้กองหน้าคนใหม่มาเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้รายงานระบุว่าการย้ายมาของโรนัลโดที่ยกเลิกสัญญากับแมนยูเมื่อเดือนพฤศจิกายนทำให้อัลนาเซอร์อาจปล่อยแวงซองอาบูบากาดาวยิงทีมชาติแคเมรูนด้วยสัญญายืมตัวเนื่องจากลีกสูงสุดของซาอุดีอาระเบียกำหนดโควต้าผู้เล่นต่างชาติให้แต่ละสโมสรลงทะเบียนได้สูงสุด 8 คนและส่งรายชื่อสำหรับลงเล่นในแต่ละนัดได้ไม่เกิน 7 คนแต่ตอนนี้อัลนาเซอร์มีแข้งนอกถึง 9 รายขณะที่แมนยูก็มีนโยบายเสริมทัพในตลาดนักเตะฤดูหนาวนี้โดยเน้นการยืมตัวมากกว่าทุ่มงบเซ็นสัญญาแบบถาวรสำหรับเวงซองอบูบากาเป็นศูนย์หน้ากัปตันทีมชาติแคเมรูนชุดฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์โดยยิงได้ 2 ประตูในรอบแบ่งกลุ่ม G ซึ่งประตูในเกมเสมอสวิตเซอร์แลนด์ 3-3 ได้รับเลือกให้ติดโผลุ้นรางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ก่อนที่ลูกยิงของริชาร์ลิสันจะชนะไปส่วนอีกหนึ่งลูกเป็นการโหม่งทำประตูชัยให้หมอผีเอาชนะทีมชาติบราซิล 1-0 ด้วยทั้งนี้เวงซองอบูบากามีประสบการณ์ค้าแข้งในยุโรปมาหลายสโมสรทั้งวาลองเซียนและลอริยองในลีกเอิงฝรั่งเศส FC โตในลีกสูงสุดโปรตุเกสและเบซิกตัสในลีกสูงสุดตุรกีก่อนย้ายมาอัลนาเซอร์ในปี 2021 ขณะเดียวกันเดลี่เมนยังเผยอีกว่าแมนยูยังมีเป้าหมายเสริมทัพในแดนหน้าอีก 2 รายประกอบด้วยเมมาฟิตเดปายกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์อดีตผู้เล่นปีศาจแดงในปี 2015-2017 ที่ตอนนี้ตกเป็นตัวสำรองของบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ลาลีกาสเปนส่วนอีกรายคือมาคุสตูรามหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 แต่รายนี้อาจต้องรอจนกว่าจะหมดสัญญากับโบรุเซียมึนเชงกลัดบักทีมดังบุนเดสลีกาเยอรมันในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนโดยอาจใช้วิธีการเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงล่วงหน้าเนื่องจากตอนนี้เหลือสัญญาไม่ถึง 6 เดือนทำให้สามารถเซ็นสัญญากับทีมใหม่ได้ตามกฎก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย